ตอนที่ออกไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตของเราข้างนอกคนตกใจฮือฮากันบ้างไหมฮะ
คนตกใจแต่ว่า ต่างการเมืองไทยกับเมืองนอก
อืม
ต่างชาติชิน
อืม
ต่างชาติเขาจะ เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสอะไรกับพวกนี้แต่ถ้าสมมติเป็นคนไทยอ่ะน่ารักยิ่งยิ่งคนไทยตามต่างจังหวัดคุณป้าคุณลุงอะไรเงี้ยหนูหนูเขาก็ไม่รู้จักเราเพราะเขาก็ไม่ได้เล่นโซเชียลยิ่งแบบเป็นคนแบบสูงอายุหน่อยเขาจะไม่ได้รู้จักเราหนูหนู
ครับ อ่า
ไปเป็นหางเครื่องที่ไหนอ่ะเราก็
อ๋อ
เนี่ยป้ามาเต้นหน้าวัดตรงเนี้ยแหละก็ก็สนุกไป
เขาก็มองว่าเป็นมามากับมหรสพ
ใช่อะไรอย่างงี้ไป
นี่ คุณผู้ชมครับนี่ครับผมมีตัวอย่างภาพนะฮะบางส่วนที่แม่บ้านมีหนวดได้ทำเอาไว้นะครับ ก็ก็มีสีสันแตกต่างกันไปนี่มาเป็นแนวกุลสตรีไทยเลยนะครับ ก็น่ารักดีนะอันนี้ location ที่ไหนหมอชิด
เอ
ที่ไหน่อ่ะ
อสุวรรณภูมิครับอันนี้ไปญี่ปุ่น
อ่า กำลังจะขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่น
กำลังจะขึ้นเครื่อง
คุณแต่งชุดนี้ไปญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่พี่ตมที่ญี่ปุ่นแบบ ปวดหัวมาก
แล้วแล้วแล้วเขาไงอ่ะเขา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 ให้เราเข้าไหมอ่ะไม่กลัวเขาไม่ให้เข้าเหรอเอาจริง
ก็ใส่แล้วอ่ะพี่จะไม่ให้เข้าก็แก้ผ้ามีกรณีเดียวอ่ะแค่นั้นแหละ
อันนี้ภาพต่อไปนะครับอ่าอันนี้เป็นแนวตั้งอ่ะ
อันนี้อันนี้สิงคโปร์
อ่า
อันนี้ก็เดินไปคือคนมองเยอะมากเนี่ยคนมองเยอะแล้วแบบไปเที่ยวกันคือไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน
ครับ
แล้วเสร็จก็เลยเออเออพกชุดไปหน่อยละกันจังหวะนั่งเรือคือเรานั่งเรือมันจะมีตรงนี้มันจะนั่งเรือได้ใช่ปะล่ะเราก็นั่งเรือเล่น
อ่า
เออเอาซะหน่อยว่าคือเราปกติเราไม่ค่อยชอบถ่ายแลนด์มาร์ค
อ่าฮะ
เออเออเอาก็ได้ว่าพอเห็นคนแบบว่าอยู่เยอะพอมาปุ๊บคนแตกวงเลยพี่แบบแตกออกแล้วเราอยู่ตรงกลางคนเดียว
คือเขาก็สงสัยเหมือนกันว่ามาทำอะไร
ใช่เขาก็สงสัยตำรวจก็มาล้อมกันเต็มเลยมายืนยืนแล้วก็ถ่ายเสร็จเก็บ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 ขึ้นเรือกลับ
สิงคโปร์คุณไม่กลัวเหรอมันปรับหนักมากเลยนะ
ยังไม่ได้ราดน้ำยังไม่ได้ถ่มน้ำลายพี่เรายังโอเคอยู่อันนี้ยังเป็นแบบเดรสของเราอยู่แต่แค่อาจจะยาวหน่อยอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคโอเค มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมสำหรับตากล้องที่อยากจะได้ภาพที่ในมุมที่มันแปลกขึ้นมาหน่อย
บิวว่าถ่ายภาพถ้าสำหรับบิวบิวจะรู้สึกว่าเราถ่ายภาพยังไงให้มันดูมีชีวิต
ครับ
ให้มันดูแล้วคือเราไม่ต้องเซตพี่เราถ่ายยังไงก็ได้ให้เรามีความสนุกให้คนที่อยู่รอบข้างเขาสนุกไปด้วยให้เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วคนที่มันมาดูต่อ
นี่ เนี่ยสนุก
เขาจะได้อารมณ์นั้นเอง
ดูบนกระบะดิ <laughs> หันมาแบบ <laughs> อันนี้เขาอาจจะยังไม่เคยเห็นเราป่ะ
ตัวตัวแห้งมากมันคือตัวแห้งมากพี่
ไม่มีใครสาด
เขากลัวชุดเรา
<laughs> ดูดิฮะคุณผู้ชมอันนี้สงกรานต์ที่ผ่านมาป่ะฮะ
สงกรานต์ที่ผ่านมาครับไป่ไปเล่นกันกับเพื่อนที่หน้าร้านเพื่อนอะไรเงี้ย
นี นี่นะครับที่ไหนเนี่ยโชคชัยสี่
อันนี้โชคชัยสี่ครับใกล้ๆนี้เอง
อ๋อโอ้โหนั่นแถวนั้นเขาเล่นกันหนักนะฮะ
ใช
แล้วก็นี่อีกภาพหนึ่งนี่
่
สอนมอเตอร์ไซค์วิน โอ้โห นี่ระวังล้อ ฉันไม่ใช่เน็ตไอดอลนี่ นอกจากไม่ได้แก้ผ้าดูแลกระโปรงหางปลาดิฉันด้วย ระวังล้อค่ะ นี่ ไม่กลัวมันเข้าไปพันกับล้ออะฮะ
เอ่อมีครั้งหนึ่งเคยเข้าไปพันพี่แล้วรถเกือบล้มดีว่าวินมอไซค์จอดก่อน
ฮะ อ๋อ
เราก็จะใช้เวลาในการแกะประมาณสองชั่วโมง
เออเพราะมันเข้าไป
<laughs> เพราะมันเข้าไปอยู่ในก้านล้ออ่ะ
อันตรายเหมือนกันนะ
อันตรายอันตรายก็ต้องต้องพยายาม save ไว้อะครับแต่ส่วนมากคือนั่งวินบ่อยเพราะไปถ่ายรายการ
ครับ
แถวอโศกแล้วเรารถรถมันค่อนข้างติดแล้วเราก็จะใส่ชุดใหญ่มากแล้วก็นั่งรถกับพี่คนดูแล
อืม ครับ
ก็จะไม่ค่อยทันเราก็จะเอาทั้งหมดนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วพี่ รถเวลารถใหญ่มันจะจอดสองข้างทางมันก็จะแบบค่อนข้างแน่นแล้วพี่วินเขาก็จะแบบอ่าชวัดเฉวียงกระโปรงเราจะเป็นคนที่ทำความสะอาดรถทุกคันที่ผ่านมาข้างทาง
อ่า
<laughs> คลีนให้เขาหมดเลย
<laughs> เออ
ดีดีถือว่าเป็นประสบการณ์ในการ ประคองตัวเอง
ประคองตัวเองนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของสัมมาอาชีพบ้างย้อนกลับมาเรื่องงานของบิวนะครับก็ได้ลองชิมลาง เรียกได้ว่ากับนักแสดงเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
กับ เอ เอฟ The Series
อ่าฮะ
อ่ะรู้สึกยังไงกับการแสดงอันนั้นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกที่เป็นซิทคอม
อ๋อเคยเล่นละครมาบ้างแล้ว
มีมีเป็นแบบละครสั้นมีอะไรบ้างนิดหน่อยครับ
แล้วพบว่ามันยากไหม
มันยากตรงที่ว่าเราต้องเจอแต่ละคนที่เขาแบบเป๊ะเป๊ะเรื่องจังหวะเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือถามว่าเราเป็นคนตลกไหมเรา
อารมณ์ดี
เราเป็นคนอารมณ์ดีอ่าแล้วต้องเจอโหคนแรกเจอป่าเทพ
อ่า <laughs>
พี่ป่าแค่แบบแค่ป่าเดินมาก็ขำแล้วอะ คือ ตั้งสมาธินานมากกว่าจะเล่นกับป่าได้แล้วแบบป่ากัดแต่ละคำนี่คือเจ็บแสบมากถ้าป่าถ้าป่ายังไม่แก่นี่คือแบบป่าต้องโดนแล้ว
โอ้เอาเรื่องอ่ะ
เออป่าเอาเรื่องมาก
แล้วป่าเขาไม่แซวชุดเชิ้ตอะไรเราบ้างเหรอ
จะเหลือเหรอพี่
<laughs> ว่าไงว่าไงเล่าให้ฟังหน่อยเช่น
ชุดแรกรู้สึกว่าแซวว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อปลาหางนกยูงหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
เป็นอารมณ์แบบนี่มันเป็นตัวอะไรหางนกยูงหรือคนอะไรอย่างเงี้ยเจอกันครั้งแรกนะเจอครั้งแรกป่าแบบมาใส่ชุดสีชมพูแป่นเลยจำได้แล้วก็เดินมาแล้วบิวใส่ชุดแบบเป็นเกรดทั้งตัว
เออ
อย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ย โอเคนะ สะเทือนใจไม่คิดว่าป่าเจอคำแรกก็จะอย่างนี้คือคือในเรื่องเนี่ยเราเล่นเป็นศัตรูกันอ่าเป็นเป็นโรงเรียนที่สอนทางด้านร้องเพลงทั้งคู่
<laughs> อ่าอ่า อ๋อ ครับ
โรงเรียนบิวเพอร์เฟกมากเพราะเด็กทุกคนแต่งตัวดีคือเป็นชีวิตจริง <laughs> เป็นชีวิตจริงทุกคนแต่งตัวดี
อ่าฮะ
ของป่าก็จะเป็นแบบน้องๆ เอ เอฟ ก็ตีกันทั้งเรื่องตีกันทั้งเรื่องเรา
อืมเล่นเป็นคู่กาดกัน
ใช่คือเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกัน
อ่าฮะ
เอ๊ะเป็นเพื่อนกันอายุฉันเท่าไหร่วะ
<laughs> เป็นเพื่อนคู่ซี้ต่างวัย
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบว่าสร้างโรงเรียนอันนี้มาด้วยกันแล้วเสร็จก็ค่อยแยกตัวออกไป
ในเรื่อง ครับ
ก็ตีกันพี่ไม่มีคุยดีหรอกก็คือเหมือนไม่ได้เล่นนะพี่เหมือนพูดจริงกันอะ
แล้วเรากัดเขากลับยังไงอ่ะ
โอ้ยตอนแรกแบบไม่กล้ากัดเลยนะพี่หลังจากนั้น
เขารุ่นใหญ่มากไงใช่ไหม
ใช่หลังจากนั้นหลังจากที่แบบเจอยีเกตหางปลาเข้าไปเลยเอาใหญ่เลยเอาคืนหลายชุดเลย
เช่นเช่นเช่น
ลุงบ้าง ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดูพูดเลยว่ามุกแต่ละมุกนี่คือแบบเอาคืนค่อนข้างเจ็บแสบ
เหรอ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  อ้าวก็จะได้เห็นนะฮะใน เอ เอฟ The Series ใช่ไหมฮะแล้วคิดว่า ในเมื่อโอกาสทางการแสดงมันเริ่มมานะครับจะรับอีกไหม
คงต้อง
ชอบไหม
คงต้องดูก่อนพี่ว่า มันมันทำแล้วมันทำให้งานที่เราทำอยู่มันกระทบกระเทือนขนาดไหนเพราะว่าคือบางทีสมมติว่าเรารับงานทีนึงมันมีติดต่อมาแล้วคิวเราไม่ได้เพราะว่าเราเรามีงานทางด้านอื่นที่ต้องทำด้วยแล้วคือ
อื ม
มันก็คงไม่เหมาะถ้าเรารับงานเขาแล้วเราไปทำงานเขาเสียโดยการที่เราไปสายหรือเราอยู่ๆมีชนกับงานที่เราต้องทำอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็ต้องดูเวลาดี
แปลว่าตอนนี้ก็คือเอ่อเอาเรื่องของพิธีกรเป็นหลักเอาเรื่องของ commentator เป็นหลัก
ๆใช่ครับ ใช
ใช่ไหมค่ รับอ่ะอยากให้ช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงกับการร่วมงานกับคนที่สดใหม่อย่างเช่นน้องๆ เอ เอฟ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เล่นละครเป็นเรื่องแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึงทีมงานบางคนนะครับแล้วก็การร่วมงานครั้งแรกกับศิลปินอาวุโสอย่างป่าเทพช่วยเล่าความรู้สึกนิดนึง
เออจริงๆครั้งแรกที่ไปเจอกันตอนนั้นใส่ชุดสีเขียว สีเขียวแล้วก็
นี่คุณไม่คิดว่าไปเจอกันครั้งแรกคุณจะเบาๆไปก่อนนี่
ไม่ไม่ชุดแน่นมากเพราะว่าเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายรายการเสร็จมั้งแล้วก็ไปแล้วไปเสร็จคือไปเปลี่ยนชุดที่นั่นแล้วทุกคนเจอชุดแรกเข้าไปแล้วก็แบบ
อ่า ครับ
ไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะพี่ <laughs> ทุกคนแบบโหดูชุดมันดีดูชุดมัน
<laughs>
คือเราก็ไปนิ่งๆเพราะเราก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้จักใครรู้จักแค่ทีมทีมงานไม่กี่คนอะไรเงี้ยก็โอเคครับก็ไปแล้วเสร็จก็เริ่มคุยกันเริ่มคุยเริ่มคุยก็ป่าเทพเข้ามา
อ่า อืม
พอเริ่มคุยกับป่าเสร็จก็เจอน้องๆแล้วพอเจอน้องเราเริ่มแยกฝั่งละ
ครับ
น้องคนไหนที่เป็นน้องทีมเรา
อ๋อ
เราก็เริ่มแบบเข้าข้างเข้าข้างเด็กเราแล้ว น้องฝั่งไหนที่เป็นน้องของฝั่งป๋าป๋าก็จะแบบเข้าข้างฝั่งนู้นเริ่ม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 สนิทกันเริ่มตีกันอะไรอย่างงี้
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าละลายพฤติกรรมไปในตัวด้วย
ใช่ใช่ก็ถือถือว่าพวกใครพวกมันอย่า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 หยามกันอย่าหยามกันเออตีกันอยู่อะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า อ่าก็น่าสนุกดีนะครับอ่ะอยากจะฝากอะไรถึงเรื่องของผลงานการแสดงของเราในเรื่องนี้บ้างครับ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่องแรกที่เป็นซิทคอมแนวนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือน้องๆทุกคนน่ารักมากแล้วต้องบอกก่อนว่าเสียงทุกคนคือเสียงดีมาก
อืม
อันนี้คือช็อกเพราะว่าปกติคือเราดูเขาในโทรทัศน์เนี่ยเราไม่รู้ว่าเสียงเขาจะแบบอะไรประมาณไหนแต่แบบพอไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาช่วงนั้นอะ โห เสียงดีแล้ว เด็กๆพวกนี้คือ เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินจริงๆ
ครับ
อันนี้คือเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินแล้วเราเราพอไปเจอปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเป็นแค่ตัวเล็กไปเลย
อืม
มีความสนุกมีความท้าทายมีการสานฝันแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนเป็นการต่อยอดสำหรับคนที่มีความฝันเรื่องนี้เรื่องนี้ค่อนข้างสอนในอะไรหลายๆอย่างใครที่เป็นแฟนคลับน้องเขาอยู่แล้วหรือว่าใครที่กำลังเพิ่งเริ่มดูบิวแนะนำเลยว่าเรื่องนี้จะทำให้คนที่คิดว่าโลกมีแค่นี้
ครับ
มันจะขยายมุมมองของเขาให้กว้างขึ้น
อืมน่าสนใจทีเดียวนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตาม เอ เอฟ The Series ได้นะฮะทาง True Visions นี้นะครับในฐานะที่โอเคทุกๆคนเขามองคุณเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งอะนะถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบคำคำนี้ก็ตามอยากจะขอความเห็นหน่อยครับว่า เอ่อในโลกโซเชียลปัจจุบันเนี่ยมันมันมันโลกโซเชียลมันเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตจริงของคนในยุคนี้มากนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยปัจจุบันก็คือทุกๆคนเป็นดาราได้หมดในโลกโซเชียลแต่ว่าบางคนก็ไปผิดทางบ้าง บางคนก็ทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมบ้าง อยากจะแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตักเตือนน้องๆเขายังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันง่าย
ครับ
ช่องทางทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันง่ายมากที่เราจะสามารถทำอะไรได้โดยที่เราไม่ทันจำเป็นที่จะต้องคิด
อืม
บางคนเลิกคบกับเพื่อนที่สนิทกันมากกับอีแค่อยู่ในโลกโซเชียล ไม่ได้ลองไปออกใช้ชีวิตจริงดูแล้วแบบก็ทะเลาะกันแล้วอะไรเงี้ยก็แค่การตั้งสถานะ บิวว่า เอ่อด้วยสังคมเราด้วย
ครับ
ด้วยอะไรที่มันง่ายด้วยพอมันรวมกันเนี่ยมันทำให้เกิดคำว่าอยากดัง
อืม
อยากดังมาคืออยากดังเป็นอะไรอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกคนดังได้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นอย่างแรกเราจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ครับ
อันนี้สำคัญอย่างที่สองคือ ถ้าเราเด็กเมื่อมีคนบอกว่าผิดหรือมีคนบอกว่ามันไม่ถูกต้องเราต้องฟัง อันนี้จำเป็นเพราะว่า เอาง่ายๆเดี๋ยวนี้ทุกคนคิดแค่ว่าการแก้ผ้าคือเน็ตไอดอล
อืม
การมีไลค์เยอะๆคือเน็ตไอดอลซึ่งไม่ใช่คนไลค์เยอะๆแล้วไงในเมื่อถ้าสมมติว่าไลค์แล้วเป็นรูปเปิดนม เราจะไปว่าเด็กอย่างเดียวก็ไม่ได้หรือเราไปว่าคนที่เขาแก้ผ้าอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะคนเลือกที่จะดูเลือกที่จะกดไลค์มันก็สองมุมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ที่สำคัญคือ ถ้าเราเชื่อฟังแล้วเรามีการตั้งทัศนคติที่ถูกต้องไว้ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วที่สำคัญคือบิวเชื่ออย่างหนึ่งว่า
ครับ
คนเราอ่ะถ้าสมมติว่ารักที่จะทำอะไรแล้วจริงใจกับมันอ่ะ วันหนึ่งมันจะมีความดีเข้ามาตอบแทนเองมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องดังภายในวันนี้มันไม่จำเป็นหรอกว่าสิ่งนี้จะต้องมีชื่อ มันไม่จำเป็นหรอกว่าการที่เราจะต้องทำความดีแล้วเราจะต้องถ่ายรูปเพื่อบอกใคร
อืม
บิวเชื่อแค่ว่า ถ้าเราทำอะไรที่เราจริงใจแล้วเป็นจริงไม่ได้เสแสร้ง ความดีนั้นมันตอบแทนเราแน่
อือฮึแล้วอันนี้ถามขอเพิ่มอีกคำถามหนึ่งฮะคือสมมุติว่าบิว มีลูกมีหลาน แล้วก็เขาเหมือนกับจะ หลงหลงไปในทางที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย บิวจะสอนจะตักเตือนยังไงไหนช่วยแชร์หน่อยเพราะว่าผมเชื่อว่าต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นห่วงเรื่องนี้กับบุตรหลานแล้วโลกโซเชียลมันเป็นโลกที่บางครั้งผู้ใหญ่เข้าไปดูแลได้ไม่ทั่วถึงหรอกครับมันยาก
บิวว่าอันนี้คงต้องต้องยกตัวอย่างให้เขาดู
ครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กมากๆโอเคเด็กมากๆอาจจะยังไม่ทันคิดอันนั้นอีกกลุ่มนึงแต่ถ้าเป็นเด็กที่กำลังเริ่มคิด กลุ่มนี้น่ากลัวเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเริ่มคิดแล้วมันไม่มีใครที่มาคอยมาตบ อย่างแรกเลยผู้ปกครองไม่ต้องห้าม
อือฮึ
ให้เขาลองทำก่อน บ้านบิวเป็นแม่บิวเป็นครอบครัวบิวเป็นคุณแม่บอกว่าทำก่อนเลยอยากทำอะไรทำผิดพลาดค่อยมาแก้ไขกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบที่เราสามารถดูแลได้ มันคือการใส่ใจไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเด็กกำลังกำลังกำลังโต เราเลี้ยงโดยการส่ง iPad ให้จบ
อืม
อันนี้มันเป็นทัศนคติที่เด็กห้าสิบผู้ใหญ่ห้าสิบ มันต้องแบ่งแบ่งแบ่งปันกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า จะกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่เพราะทุกอย่างมันไปไกลมากแล้วแต่ทำยังไงให้เด็กสามารถไปไกลตามคนอื่นแต่
ครับ
อยู่ในกรอบที่เขาระวางไว้
มันไม่เป็นดาบสองคมนะมันก็ต้อง
แค่นั้นมากกว่ามันเป็นดาบสองคมครับใช่
มันก็ต้อง มันก็ต้องพอดีพอดี
ถึงบอกไงว่าต้องใส่ใจ
ครับผม
อันนี้คือสำคัญครับ
เอาละครับ เอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะที่เราได้ข้อคิดมากมายนะครับ จากแม่บ้านมีหนวดคนนี้นะฮะ คุณผู้ชมครับมันมีคำพูดนะฮะที่เขาบอกว่าอย่าตัดสินหนังสือเพียงแค่รูปภาพบนปกเท่านั้น กรณีของคุณบิวเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่า conservative สักหน่อยนึง อาจจะมองแวบแรกแล้ว ไม่ค่อยถูกใจ ไม่ค่อยถูกตาเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกจริตด้วยความที่แต่งตัวเยอะหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดได้พูดได้คุยแล้วก็ได้รู้จักกับคนคนนี้มากยิ่งขึ้นเนี่ยจะสัมผัสได้นะครับว่าเขามีแนวคิดที่น่าเอาเยี่ยงอย่างหลาย ๆ มุมเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณบิวมากที่ให้โอกาสกับเรานะฮะมานั่งพูดคุยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้ววันนี้ด้วยเวลารายการ True Insider ผมเลียวพุทธแล้วก็คุณบิวแม่บ้านมีหนวดขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ต้องเต้นทุกเที่ยงวันถึงจะไม่ตาย
นี่มันโรคอะไรครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
น่าสนใจแฮะ
หนูจ๊ะ นี่กลางแมคโดนัลล์เลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวหนูเต้นเบาๆ
ร่วมงานกับพี่เบนเป็นไงมั่ง
โอ้ยพี่เบนนี่โหสุดพลังมาก
เขามองเราแบบด้วยสายตายังไงเขาหื่นไหม
มันมาแล้วมันมาหาผมตลอดเวลาว่าพี่ตรงนี้เล่นยังไง
อ๋อรำคาญ
ตรงนี้ซึ่งบางทีผมจะบอกปัดปัดไปเออเฮ้ยมึง
ทำไมพี่เป็นคนใจแคบอย่างเงี้ย
เป็นคนเป็นคนใจแคบ
เออ
เห็นหน้าตามาแล้วผมเกลียดแล้วมันหลอก